สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูผลงานที่แห่งความภาคภูมิใจนะครับ อีก อีกตัวหนึ่งนะครับ จากแม่หอย ตอนนั้นเอามาหกสิบตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือยี่สิบกว่าตัวและแม่แม่หอยพ่อหอยนะครับ อันนี้เป็นลูกเขานะครับ ผมแยกมาไว้ในรองปูน อีกหนึ่งบ่อนะครับ อันนี้ก็แยกมาไว้อีกนะครับ เยอะมากเลยตอนนี้เพราะว่า เพาะเพาะได้เยอะมากเลยตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นลูกนะอายุยังไม่ ได้ไม่ถึงเดือนเลยมั้งเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้จดได้จำแล้วเพราะว่าถ้าโตเมื่อไหร่ก็ขายไม่มันนั่นเลยครับ นี่เป็นหอยลูกตัวเล็กๆนะครับ วันนี้ลอง อันนี้เราก็แยกเดี๋ยวจะไปไว้ในบ่อบ่อผ้าใบทางนู้นนะครับ พอมีมีที่ไว้หน่อยจะคัดตัวที่พอใหญ่ๆหน่อยไว้ไว้รวมๆกัน อันนี้ก็ถือโอกาสถ่ายน้ำเข้าไปซะเลยนะครับ น้ำก็ยังไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วเพราะว่า จะคัดตัวใหญ่ไปแล้วก็เลยถ่ายน้ำทิ้งซะหน่อย น้ำก็ยังไม่ดำเท่าไหร่นะครับ พอได้อยู่ไม่มีกลิ่นเหม็น ค่าน้ำก็แพงพอสมควรนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ การเพาะลูกหอยเชอรี่สีทองแท้ อันนี้ทองแท้ๆเลยนะครับ สั่งมาจากฟาร์มทางภาคอีสานเขาแหละนะครับ ของเขาก็ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยแหละ อ่าครับเล็กๆน้อยๆครับจากฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าสวัสดีครับ